เอาละค่ะจากต่อไปนะคะต้อนรับศิลปินนะคะที่เดินพรมดำเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันตรงนี้กับแฟนๆที่ดูไลฟ์อยู่ทางคมชัดลึกนะคะตอนนี้ที่ Facebook คมชัดลึกก็ไลฟ์กันแล้วแฟนคลับของทุกคนไปแชร์จากคมชัดลึกได้เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าอย่าไลฟ์สดด้วยตัวเองเราขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้เป็นลิขสิทธิ์ของคมชัดลึกนะครับอ่ะ
ใช่ อ่ะ มาแล้วค่ะขอต้อนรับศิลปินจาก True สวัสดีค่ะเชิญเลยัค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเชิญเดินเข้ามาได้เลย
สวัสดีคร บสวัสดีครับ เป็น True ตั้งแต่รุ่น
รุ่นไหนเอ่ย
รุ่น
รุ่นคลาสสิกนะเราไม่ต้องบอกว่าใครรุ่นไหนน้องใหม่ล่าสุดเลยสวัสดีค่ะคุณน้องค่ะเชิญเลยค่ะโอ้โหวันนี้ขนทัพศิลปินมากันเพียบเลยนะคะอ่ะไหนๆวันนี้แต่ละคนสวยหล่อแบบผิดหูผิดตากันขนาดนี้ให้แนะนำตัวและแนะนำรุ่นกันอีกทีหนึ่งดีกว่า
อ่า อุ๊ยแนะนำรุ่นเลยเหรอ
เริ่มจากฝั่งนี้เลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำ AF สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอม AF สิบเอ็ด ค่ะ ได้เลย
สวัสดีครับโบ๊ท AF สิบสอง ครับ
คนนี้เป็นรุ่นใหม่สุดเลย
สวัส สวัสดีค่ะพัชชา AF ยี่สิบค่ะ
<laughs>
เอารุ่นตัวเองตัดศูนย์ออก
เออ
เท่านั้นเอง
ไม่แต่ว่าแต่ว่าก็ยังก็ยังดูแบบ
ดูเป็นคุณแม่ของน้องๆได้
เออไม่ดูกลืนกับน้องๆได้อยู่นะ
อ่าหน้าตาไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกันทางด้านบุพการี
อ่า <laughs>
<laughs> ไม่ขนาดนั้นอ่ะต่อเลย
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใบหม่อน เอ เอฟ เก้า ค่ะ ไอ เอ เอฟ เก้า ค่ะ
ไบรท์ครับผมจาก เอ เอฟ เก้า ครับ
อ่ะวันนี้วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับพวกเรามารวมตัวกันในวันนี้
วันนี้มีมีมีได้รับรางวัล
มีคนที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะคะในช่วงเช้าช่วงลูกทุ่งนั่นก็คือพี่ปออันนบจาก
ครับ
เอ เอฟ เจ็ด ค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ก็ยังมีสองสาวอีกใช่ไหมครับที่เข้าชิงนะฮะ
ค่ะ มามาลุ้นกันต่อไปด้วยนะคะ
ครับผมมีทั้งเอมเป็นคู่เอมกับน้ำอ่า
เอ็มน้ำเอ็มน้ำนะคะอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะขอบคุณศิลปินจาก True เข้าไปให้พี่ๆถ่ายรูปกันได้เลยเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่าตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเวทีนี้ก็คึกคักพรมเราก็คึกคักนะพี่เค้กคุยกันได้คนละนิดคนละหน่อยนะเพราะว่ามาอีกแล้วนะคะมากันอีกแล้วนะคะต่อไปเป็นนักแสดงจากเสือชะนีเก้งนะคะ
คึกคักมากใช่สวัสดี